นางฟ้า
นางสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Welcome Welcome ค่ะ Welcome to
รายการของเราค่ะ นางฟ้า
นางสวรรค์ค่ะ เราสองคนมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ทริปนี้ขอบอกเลยว่าเป็นทริปที่บอกคุณต้องไปให้ถึง แล้วก็รับรองได้เลยว่ามันทึ่งมากเลยค่ะ
สวยเก๋เท่หรูมากเลยค่ะเพราะว่าเราคือพระเพื่อน
หืม พระแพงแรง
แห่งตำนานนะคะ
แรงกว่า ห้าจี
ดีกว่าที่คุณคิดค่ะ
ค่ะ เรากำลังจะไปไหนรู้ไหมคะ เรากำลังจะขึ้นเรือยอชต์ค่ะ แล้วก็เจ็ดเรือยอชต์กันเลยค่ะจ๋า
เจ๊ ลองดูเรือยอชต์สิ
อ่ะดูเอาแล้วกันค่ะ
เจ๊ลำไหนของเราที่เราซื้อเอาไว้อะ
ผมว่า
ที่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่บอกว่าให้เรามาซื้อเอาไว้ตอนสมัยเราเด็กๆอะ
เราไม่ได้ซื้อลำเดียวนะ
เรือซื้อกี่ลำ
เจ็ดลำ
เจ็ดเรืออ๋อ
ยอชต์
นี่นี่ปกติอะทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ มันก็จะเป็นแบบ hobby ของเราสองคน
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือการแบบว่ามาแบบสูดอากาศบริสุทธิ์บนเรือยอชต์
อืม
ซึ่งเราก็จะมาทานอาหารทะเล
ทางนี้ค่ะ นี่เพราะเราบอกแล้วว่าเราไปทุกที่ดีทุกทาง
ไหนคะ
เห็นไหมคะนี่นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ
เจ๊คะต้องหันหลังคุยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับบรรดาของ Ocean Marine นะคะ หรือว่า
ใช่เราก็มาขึ้นที่ Ocean Marina นะคะ พัทยาใต้
อยู่ใกล้มากเลยหลายๆคนที่แบบว่ากำลังส่องหาว่า เอ๊ะ อยากลงเรือยอชต์กับเขาบ้างแล้วบรรยากาศมันเป็นยังไงคุณขาที่นี่ง่ายมากนะคะ แล้วก็ติดต่อง่ายมาก เดี๋ยวเราจะบอกให้ท้ายคลิปแล้วกันนะคะ
ใช่
ว่ามายังไงเราจะไปยังไง
เราจะใช้เวลาล่องเรือยอชต์ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
บ่ายสองถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
แล้ววันนี้ขอบอกเลยนะ เรามาในเทศกาลของพัทยาที่บอกว่าจุดพลุเลยค่ะนะฮะ
ใช่เขาจุดพลุต้อนรับเราเหรอ
ใช่ค่ะไล่
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราเดินกลับไปที่เรือกันเลยดีกว่าค่ะ
เอามาถึงแล้วค่ะคุณค่ะโอรีนายอชค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โอรีนายอชแล้วโอ้โหหายหายหายแบบไปไหนอ่ะ
ไว้ขึ้นผิดลำค่ะ ถูกแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
คุณเบนนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ มากี่ครั้ง
สิงคโปร์ล่ะ
แล้วคุณเปิ้ลล่ะ เปิ้ลอยู่ นี่เปิ้ลฮัลโหลเอ๊ะใช่ไหมลำเดิมป่ะเออเลิศลำนี้เลิศค่ะ
Nice to meet you.
โอเค นี่คุณเปิ้ลนะคะ ตอนนี้สมาชิกนะเราไปหาที่ฉันจะบอกให้ที่
เดี๋ยวก่อนค่ะยังพบ
นี่
owner อีกหนึ่งท่านค่ะนะ
นี่ค่ะ คุณเบนนะคะ
มิสเตอร์เบนนะคะ from Singapore ค่ะ Hi Ben
ค่ะ ฉันจะบอกให้จุดที่เลิศที่สุดก่อนออกอยู่ตรงไหนรู้ไหม
อือฮึ
ตามฉันมาฉันเคยมาขึ้นลำนี้แล้ว ตรงนี้ค่ะเจ๊เพราะตรงนี้จะเป็นมีจุดที่มีแอร์ค่ะ
แล้ว เลิศ
แล้วคนจะไม่รู้คนไปจองที่ร้อนๆนะคะเราจะไม่ต้องรีบจองค่ะเราต้องมาจองตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราจะมานั่งกินปูกินปลากันตรงนี้นะคะเพราะที่จะเป็นแบบ living room ค่ะคุณเปิ้ลคะประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะโครงการนี้จะมีแบบว่าทุกๆเดือนทุกๆ
อ่าฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะเดือนละครั้งค่ะ
อาทิตย์หรือยังไงคะ
แล้วก็เดือนหน้าจะมีวันที่ ยี่สิบห้า Christmas Party ของดีเจมาวินนะคะ
โอ้
อ๋อ
โอ้แล้ววันนี้ดีเจอะไร
วันนี้ดีเจมาวินกับดีเจโรเบโตค่ะ
โอ
เหรอ
อยู่
้
คะ
ข้างบนค่ะหล่อมากหนุ่มเยอรมัน
นี่ฉันพาดีนี่ฉันพาดีเจมาด้วยนะดีเจฟรานซ์นี่ดีเจด้วย
อ้าว ไป featuring ได้ค่ะ
เออ
ดีเจฟรานนะ
นี่คุณ
เชิญ
คะ
เปิ้ลเออ
ค่ะเดี๋ยวไป featuring ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ย
You
สวัสดีค่ะ
stay
stay here
เดี๋ยวเดี๋ยว
stay นี่ stay นี่ stay นี่เออ
มาวินนี่สิดีเจมาวินค่ะ
มาวิน Oh, nice to meet you.
มาเวีย hi nice to meet you
Corey nice to meet you.
อันนี้อันนี้
เอ อ
he also D J he he want to featuring featuring
เออ
I take with you I take it
เลิศดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวของเรานะคะ ที่เราแบบว่าสั่งปิดเอาไว้อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่มีใครคนทุกคนมาปุ๊บไม่มีใครเลือกนี้เลยเจ๊แต่เดี๋ยวจะรู้ว่ามันร้อนขนาดไหนค่ะ
ใช่ เอาค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นที่ส่วนตัวค่ะคุณค่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราอยากจะ outdoor เดี๋ยวเราจะไปขึ้นนะคะ
เจ๊วันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำไหม
ทูพีท
นะคะข่าวฮอตข่าวแรงเลยตอนนี้มีปลาวาฬสีน้ำเงินนะคะมาเกยตื้นอยู่ที่เกาะของแบบว่าประเทศไทยพัทยาตามมาดูเลยค่ะ ปลาวาฬสีน้ำเงิน ไปแล้วนอนเกยตื้นอยู่คุณแม่คุณแม่แม่ไม่น่าจากไปเลยอ่ะ แม่ สภาพนะคะสภาพของแบบว่าซากที่ขึ้นมาเกยตื้นวันนี้เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากแสดงว่าเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนะคะ ใช่ค่ะคุณแม่ ดูสิคะเพื่อรายการนางฟ้านางสวรรค์คุณแม่ยอมเกยตื้นสวยเอาสิเอาสิใส่ปาเต้ฟิลิปถ่ายด้วยเออเลิศเออเออใช่วันนี้เรายอมแพ้แม่เขาแล้วกัน ชุดสวยมากผู้หญิงสวยมาก
Thank you
ได้ไหม
ได้ยินได้ยินไหมได้ยินไหม
ดิโช ดิโชได้แต่ชุดสวยแล้วโมเดลสวยไหม
ได้ยิน
นางแบบสวยมาก นางแบบสวยมาก
อ่าเห็นไหมได้ยินไหมได้ยินไหม โอเค อ่ะ
ตอนไหน เนี่ย
จ๋าว่าไง
ฝรั่งแน่นเรือมาก
โอ้ยตายแล้ว
เนี่ย ฝรั่ง
เอาแล้วปักสีดาคุณขาตามตามมาเร็ว
มีสามคน สามสองสามสอง เอ้ย อ่าอ่าอ่า เขาบอกว่ามีกระเทยอ้วกในห้องน้ำจริงป่ะคะคุณแม่
ไม่รู้ดิฉันไม่ได้ไปค่ะ
ใครอ้วก
ที่มีสักคนนั้น
อ้าว
ดิฉันต้องนั่งอยู่เฉยๆ
ผิดคนนึกว่าจะลงมาเยาะเย้ย
ต้องนั่งอยู่นิ่งๆ โอ้ยเป็นไงบ้างคะ
เรียบร้อยค่ะพระเพื่อน
เห็นไหมทริปนี้เป็นไงคะ Enjoy ค่ะ
Enjoy ฝรั่งเมาแบบฝรั่งมากเลยค่ะ Where from
สวิตเซอร์แล นด์
Switzerland I love chocolate
I do not like ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณแม่
โอ้โห โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่า เรื่องง่ายๆ เราก็สามารถทำได้ เราก็สนุกได้
เรื่องง่ายๆเราก็สามารถทำให้เป็นเรื่องยากๆได้ แต่คุณแม่คุ้มสุดๆเลยอ่ะ
<laughs> อะไรอ่ะ
ได้ทั้งใส่ชุดบิกินี่ถ่ายรูปถ่ายแบบสมอยผู้ชายกันแบบ
เอ้าก็มันแบบนี้อ่ะดูคุณดูตะวันลับฟ้าได้เห็นไหม
สุดฤทธิ์เลยอ่ะ ใครที่แบบว่าสนใจอยากจะมาเที่ยวแบบนี้นะคะก็ติดตามช่องทางตามที่เราลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะแต่วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ด้วยนะคะคุณแม่
ใช่ แต่ถ้าเกิดแช่เดี๋ยวแม่ตีมือนะคะ ฉะนั้นแล้วขอบอกเลยว่าติดตามเรากับรายการนางฟ้า
นางสวรรค์
แล้วสองคนจะไปทุกที่แล้วก็ดีทุกทางด้วยค่ะนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบา
บา
ย
ย
นางฟ้า
นางสวรรค์ค่ะ